ตอนนี้เราอยู่ที่ซีเนอรี่นะคะ ฝนตกแต่ว่าคนก็ยังดูคึกคักสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วเข้าไปแล้วก็ไปตั้งหลักหากาแฟกินก่อนนะ แล้วค่อยดูว่ามีอะไรให้ทำบ้างเนาะไป
สวัสดีครับ
พันธุ์ที่รอต้อนรับทุกท่านอยู่ในทุ่งเลี้ยงแกะของเราในตอนนี้ค่ะ คาทาดิน เดิมเป็นแกะสายพันธุ์พื้นเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่มาแพร่หลายในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะประเทศเมียนมาหรือแกะได้รับการบาดเจ็บ เพราะผิวหนังแกะมีความยืดหยุ่นสูงมาก
หนึ่งสองหนึ่งอีกรอบ
ว้าว เพิ่งเคยมาครั้งแรกในชีวิต <laughs> ชอบมากๆเลย ค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาทนะ แต่ว่าถ้าซื้อเป็นตั๋วเนี่ย ข้างหน้าไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ เราซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ส่วนลดเครื่องดื่มแก้วที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมได้สองเกม ได้หญ้าไว้ให้น้องแกะหนึ่งกรัม เขาจะมีการแสดงทุกครึ่งชั่วโมงด้วย มีอะไรให้ทำแบบเต็มไปหมดเข้ามาแล้วแบบ อยากจะกรี๊ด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 แล้วก็วิ่งไปตรงโน้นตรงนี้ ก็เลยต้องมาตั้งสติกินกาแฟที่นี่ก่อนนะคะ กาแฟอเมริกาโน่เย็นกับกาแฟ almond milk รวมส่วนลดแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท คาเฟ่สวยน่ารักบรรยากาศดี พนักงานสุภาพ เมื่อกี้เราเพิ่งไปดูโชว์แกะมา เป็นแกะตัวโตๆอ้วนๆเลยนะคะ
น่ะมีหมาด้วยหนึ่งตัวนะ
<laughs> อยากจะวิ่งไปดู
มีม้าด้วย
น้องไม่ต้องฟันไปแล้วนะ ดูท่าพี่ปันตัวตัวที่บ้าน ลักษณะเฉพาะของสตองอายเขาค่ะ ลักษณะเฉพาะของสตองอายอย่างหนึ่งนั่นคือ การยอง ยางกาวทีเดียวนะคะใจเย็นค่ะไม่ต้องรีบติดไปเป็นที่เรียบร้อย
นี่แปดดอก
อ๋อ อันนี้ซื้อเพิ่ม
อืมอืม
ยิงธนูแปดดอกหนึ่งร้อยนะคะ นี่เหลืออีกสองเกม
อืม
ตรงนู้นก็ซื้อเพิ่มช้อนไข่ ช้อนไข่ก็ประมาณหกสิบบาทมั้ง มีของรางวัลให้ทุกลูกเลยนะ
อ๋อ
อ่า แต่ว่าอันนี้เราได้คูปองเราเล่นคูปองให้ครบก่อน
นั่นน่ะเห็นไหมเกือบโดน
มันยังไม่โดนอีกเหรอ
ไม่โดน
นี่มันเข้าใกล้หน้าไปป่ะเนี่ย
ไม่ใกล้ มันเป็นเป็นเลนวาย น่ะเหนือหัวมันน่ะ ขึ้นไปเหนือหัวมันน่ะนิดนึงอ่ะ ยิงไปมันก็โดน ลงไง นี่มันมีพัดลมนี้ไฟเป่าไหม เอออ่ะ อืม น่าเกือบโดนน่ะ
ทำไมไม่โดนอ่ะ
ก็มันไม่โดนไงแต่มันเกือบโดนแต่มันไม่โดน
ถ้าล้มภายในหนึ่งลูกได้ตุ๊กตา ถ้าล้มภายในสองลูกได้ทิชชู่
อืม
อ่ะ นะ
อืม โอ้เกือบเกือบเกือบเออ
สนุกมากเลย ไม่ได้สักกำลังวัน เราว่ามันยากนะ แต่ว่า ก็สนุกที่ได้เล่น นี่ครับหญ้าเนเปีย อันนี้ได้มาสองกรัมนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องแกะนะ โอ้ยคุ้มมาก ไซส์ M ไซส์ M ก็เล่นแบบจุกๆเลยสองคน อันนี้นี่นี่อันนี้นี่ โอเค โห กิจกรรมให้หญ้าแกะเนี่ย hardcore สุดแล้ว น้องแรงเยอะนะคะ แล้วก็เขาก็จะกินแต่ใบ เขาจะไม่กินก้านกันหัวได้ปะ
ได้ไอ้รูปจะน้ำอยู่
ลูบหัวได้ไหม
ผมแข็งแน่แล้ว แข็งไหม
แข็ง
โอ้
ขยับด้วย
เอาไว้ตรง
เดี๋ยว น้องขอ background สวยๆ ไปครับ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวแบ่งเพื่อนได้ไหม แบ่งเพื่อนได้ไหม
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก ตัวเล็กกิน ตัวเล็กกินหน่อย โอเค ใจเย็น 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 ตัวเล็กถูกตัวเล็ก โอ้ หมด หมด
ยังมียังมียังกินได้อีกนะ
กินอีกเหรอ ไม่กินแล้ว งอนด้วยอ่ะ งอนด้วย
งอนไม่ให้อ่ะงอน
โตโต โตโตพี่ขอโทษ เออ ยังมี
หมดแล้วหมดแล้วหมดเกลี้ยง
โอเค ตัวเร็วๆนะ โอ้ย เราต้องกลับละก่อนที่ฝนจะตกหนักไปกว่านี้นะคะ ชอบมากๆเลย ใครลังเลอยู่มาได้เลยนะคะ